สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานอุปกรณ์การแพทย์ แก่โรงพยาบาลในสังกัดสำนักการแพทย์ กรุงเทพมหานคร เพื่อใช้รักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ที่สำนักการแพทย์เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญเครื่องมือ และอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทาน ไปมอบให้แก่โรงพยาบาลในสังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร เพื่อใช้รักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า โดยมีนายสุขสันต์กิติสุภกร ผู้อำนวยการสำนักการแพทย์ คณะผู้บริหารสำนักการแพทย์ ผู้บริหารโรงพยาบาลในสังกัดสำนักการแพทย์เป็นตัวแทนรับพระราชทานเครื่องมือ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ ประกอบด้วย เครื่องช่วยหายใจยี่ห้อ ฮามิตัน รุ่น จี ไฟว์ จำนวน แปด เครื่อง และเครื่องตรวจติดตามการทำงานของหัวใจและสัญญาณชีพ ระบบรวมศูนย์หรือ Central Monitor จำนวน สิบ เครื่อง ทั้งนี้สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครมีโรงพยาบาลในสังกัดที่ให้การดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า จำนวน เก้า แห่งโรงพยาบาลสนาม สิบสาม แห่ง และ Hospital อีก ห้า แห่ง รับผู้ป่วยได้จำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก เตียง ปัจจุบันมีผู้ป่วยจำนวน สี่พันแปดสิบ คน เป็นผู้ป่วยอาการหนักกลุ่มสีแดง สองร้อยสิบหก คน การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีต่อสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร รวมทั้งผู้ป่วย เป็นการช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลน อุปกรณ์ทางการแพทย์ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพของโรงพยาบาลในสังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ให้หายจากอาการเจ็บป่วย เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตต่อไปอีกทั้งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่แพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ในการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างเต็มกำลังความสามารถ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์แก่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก และโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดพิจิตร เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ที่อาคารสิรินธรโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกมีพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวนสิบเครื่องซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชานุมัติเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดหาเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆ ทั้งนี้จากการระบาดระลอกใหม่ของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยครั้งนี้ส่งผลเป็นวงกว้าง ทำให้มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาในรักษาตัวในโรงพยาบาลต่างๆเป็นจำนวนมาก หลายโรงพยาบาลขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์โดยเฉพาะเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นและสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลวหรือมีภาวะพร่องออกซิเจนเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้น จังหวัดพิษณุโลกเป็นหนึ่งใน สามสิบเจ็ด จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงโดยโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลหลักที่ทำหน้าที่ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เข้ารับการรักษาณหอผู้ป่วยรวมชนิดแรงดันลบหรือ Cohort Ward หอผู้ป่วยวิกฤต เอ็ม ไอ ซี ยู และโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยนเรศวรรวมจำนวน ห้าสิบสาม ราย วันนี้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวนหกเครื่องเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งพระราชทานแก่โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดพิจิตรประกอบด้วยโรงพยาบาลโพทะเลโรงพยาบาลทับคล้อโรงพยาบาลบางไทรพูนโรงพยาบาลโพประทับช้างโรงพยาบาลสามงามและโรงพยาบาลวชิระบารมีโรงพยาบาลละหนึ่งเครื่องเพื่อเพิ่มศักยภาพในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า โดยมีนายแพทย์กมลกัญญาประสิทธิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรร่วมในพิธี จังหวัดพิจิตรเป็นหนึ่งในพื้นที่ควบคุมสูงสุดที่ยังคงพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นจำนวนมากในแต่ละวันกอบกับผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยงเพื่อกลับภูมิลำเนาส่งผลให้มีผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดเพิ่มมากขึ้น ปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานพระราชานุมัติเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆจัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆไปแล้วจำนวนหกร้อยเจ็ดเครื่อง สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้ด้วยการบริจาคเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สาม เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้โดยนำหลักฐานการโอนเงินพร้อมเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ที่ชัดเจนส่งไปที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชัยพัฒน์ สิบเก้า หรืออีเมล กิฟต์โดเนท แอท จีเมล ดอท คอม หรือไปรษณีย์สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาซอยอรุณอมรินทร์ สามสิบหก ถนนอรุณอมรินทร์แขวงบางยี่ขันเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครรหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาส่งมอบวัตถุดิบพระราชทานสำหรับประกอบอาหารแก่มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ วันนี้ที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเขตดุสิตกรุงเทพมหานครสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดามอบวัตถุดิบพระราชทานสำหรับประกอบอาหารแก่มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่รักษาตัวและบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานณศูนย์พักคอยผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า สำหรับผู้พิการทางสายตา โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์คุณหญิงสุมนทาพรหมบุญอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเป็นผู้มอบให้แก่นายขันประจวบเหมาะประธานกรรมการมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ และนางภาสินีลิ่มอติบูลอาทิไข่ไก่อกไก่สดแช่แข็งเป็ดสดแช่แข็งข้าวหอมมะลิข้าวต้มกึ่งสำเร็จรูปผักรวมมิตรแช่แข็งทูน่าก้อนในน้ำเกลือน้ำมันปาล์มเครื่องผัดกระเพราน้ำพริกแกงเขียวหวานและซอสปรุงรส ทั้งได้มอบน้ำดื่มและแอลกอฮอล์ล้างมือด้วย ทั้งนี้มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยและสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติจัดตั้งศูนย์พักคอยผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า สำหรับผู้พิการทางสายตาขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด เตียงรองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียวซึ่งเป็นผู้พิการทางสายตาหรือครอบครัวของผู้พิการทางสายตา มีโรงพยาบาลรามาธิบดีให้คำแนะนำและให้ความช่วยเหลือสนับสนุนทางด้านความรู้และอุปกรณ์เครื่องมือทางด้านการแพทย์ที่จำเป็น สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซิโนฟาร์ม แก่หน่วยแพทย์พอสว หกสิบสาม จังหวัด สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ องค์ประธานกิตติมศักดิ์ มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์ ทรงเห็นความสำคัญของการเร่งฉีดวัคซีน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า ให้แก่ประชาชน ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการป้องกัน และลดการแพร่ระบาดของโรคให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการช่วยเหลือประชาชนผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยโรคเรื้อรังในทุกภูมิภาค ให้สามารถเข้าถึงวัคซีนโดยเร็ว จึงได้พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซิโนฟาร์ม จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อย โดส แก่หน่วยแพทย์พอสว หกสิบสาม จังหวัด เบื้องต้นราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้จัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานไปยังพื้นที่จังหวัดต่างๆ ที่พบการระบาดสูง และเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด รวม ยี่สิบเอ็ด จังหวัด จังหวัดละ หกพันสี่ร้อย โดส อาทิ เมื่อวานนี้ที่จุดบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา นายแพทย์นรินทร์รัตน์พิชยคามิน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว ประจำจังหวัดนครราชสีมา ที่บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทาน เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้แก่กลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เจ็ด โรค หญิงมีครรภ์ ผู้พิการ ภิกษุสงฆ์ นักบวช โยมอุปัฏฐาก และสัปเหร่อ รวม สามพันสองร้อย คนผู้ได้รับการฉีดวัคซีนต่างซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น วันนี้ณหอประชุมโอท็อปสวนสาธารณพญาแถน จังหวัดยโสธร นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ไปตรวจเยี่ยมการบริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว ประจำจังหวัดยโสธร ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรกล่าวว่าเป็นพระกรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ ที่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มเพื่อฉีดป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แก่จังหวัดยโสธร เพื่อฉีดให้กับกลุ่มเปราะบาง โดยฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานให้แก่ ห้า กลุ่มเป้าหมายหลัก คือกลุ่มผู้พิการ กลุ่มผู้ด้อยโอกาส และชุมชนแออัด กลุ่มผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วยติดเตียง และโรคเรื้อรัง กลุ่มภิกษุสงฆ์ และนักบวช และกลุ่มผู้ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีนได้ ใน เก้า อำเภอของจังหวัดยโสธร ตามสถานที่ที่แต่ละอำเภอกำหนด รวมจำนวน สามพันสองร้อย คน แบ่งเป็นอำเภอเมืองยโสธร หนึ่งพันสองร้อย โดส อำเภอเลิงนกทา หนึ่งพัน โดส อำเภอไซมูล ไทยเจริญ กุดชุม คำเขื่อนแก้ว ค้อวัง ป่าติ้ว และมหาชนะชัย อำเภอละ หกร้อย โดส ฉีดคนละ สอง เข็ม ห่างกัน สาม สัปดาห์ผอ.สว ประจำจังหวัดลพบุรีได้รับวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า จากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจำนวน หกพันสี่ร้อย โดส โดยจะจัดสรรไปยังจุดให้บริการฉีดวัคซีนในพื้นที่ครอบคลุมทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ เพื่อดำเนินการฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมาย สามพันสองร้อย คน แบ่งเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ผู้พิการและผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบของวัคซีน ไม่มีเลขบัตรประชาชน จำนวนร้อยละแปดสิบ ของจำนวนวัคซีนที่ได้รับพระราชทาน อีกร้อยละยี่สิบ จะฉีดให้แก่ภิกษุสงฆ์และผู้นำศาสนาทุกศาสนา ซึ่งในวันนี้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี และผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช ไปตรวจเยี่ยมการให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทาน ภายในศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ สาขาลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรีโดยเริ่มดำเนินการฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมาย ผู้สูงอายุและผู้พิการก่อน เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน ในการนี้นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้ส่งมอบอาหารกล่องพร้อมน้ำดื่มวันละ ห้าสิบ ชุด จากโครงการปันน้ำใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า จังหวัดลพบุรี ให้แก่เจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ให้บริการฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนด้วย จิตอาสาพระราชทานในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ร่วมกิจกรรมจิตอาสาซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้แก่ครอบครัวผู้ที่ประสบปัญหาทางสังคม สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีด้วยหัวใจ วันนี้ที่บ้านเลขที่ สามหกสอง หมู่หนึ่ง ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสกลนครจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานในการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้แก่ครอบครัวผู้ที่ประสบปัญหาทางสังคม ตามโครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีด้วยหัวใจ โดยมีนายพูนศักดิ์ วานิชวิเศษกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครไปตรวจเยี่ยมการซ่อมแซมบ้านอยู่อาศัยของนายสมหวังอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้การจ้างงานน้อยลง รายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว ที่จะต้องดูแลลูกชายซึ่งยังไม่มีอาชีพที่แน่นอน และอยู่ในวัยกำลังศึกษาจำนวนสองคน โดยบ้านชำรุดทรุดโทรมไม่มีหลังคา ไม่มีประตู ไม่มีหน้าต่าง ไม่เหมาะสมต่อการพักอาศัย และขาดเครื่องอำนวยความสะดวก การช่วยเหลือเบื้องต้นได้ดำเนินการทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ ซ่อมแซมบ้าน ให้มีความมั่นคงแข็งแรง เหมาะสมแก่การพักอาศัย และจัดให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านอย่างต่อเนื่อง ส่วนการช่วยเหลือในระยะยาว ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสกลนคร ร่วมกับเทศบาลตำบลเชียงเครือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเชียงเครือ โรงเรียนและกำนันผู้ใหญ่บ้าน เข้าไปช่วยเหลือในด้านสุขภาพ ความเป็นอยู่ การศึกษารายได้ และการเข้าถึงบริการภาครัฐ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ